เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมปริยายอันเป็นความเกี่ยวข้องและความไม่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายก็หญิงย่อมสนใจสภาพแห่งหญิงในภายในกิริยาท่าทางความไว้ตัวความพอใจเสียงและเครื่องประดับของหญิง เขาย่อมยินดีพอใจในสภาพของตนนั้นๆ เขายินดีพอใจในสภาพของตนนั้นๆแล้วย่อมสนใจถึงสภาพของชายในภายนอกกิริยาท่าทางความไว้ตัวความพอใจเสียงและเครื่องประดับของชาย ย่อมยินดีพอใจในสภาพของชายนั้นๆ เขายินดีพอใจในสภาพของชายนั้นๆแล้ว ย่อมมุ่งหวังการสมาคมกับชายและสุขโสมนัสที่เกิดเพราะการสมาคมกับชายเป็นเหตุ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้พอใจในภาวะแห่งหญิงก็ถึงความเกี่ยวข้องในชายด้วยอาการอย่างนี้แล หญิงจึงไม่ล่วงพ้นภาวะแห่งหญิงไปได้ ภิกขุทั้งหลายชายย่อมสนใจสภาพแห่งชายในภายในกิริยาท่าทางความไว้ตัวความพอใจเสียงและเครื่องประดับของชาย เขาย่อมยินดีพอใจในสภาพนั้นๆของตน เขายินดีพอใจในสภาพนั้นๆของตนแล้ว ย่อมสนใจถึงสภาพของหญิงในภายนอกกิริยาท่าทางความไว้ตัวความพอใจ เสียงและเครื่องประดับของหญิง ย่อมยินดีพอใจในสภาพของหญิงนั้นๆแล้ว ย่อมมุ่งหวังการสมาคมกับหญิง และสุขโสมนัสที่เกิดเพราะการสมาคมกับหญิงเป็นเหตุ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้พอใจในภาวะแห่งชายก็ถึงความเกี่ยวข้องในหญิงด้วยอาการอย่างนี้แล ชายจึงไม่ล่วงพ้นภาวะแห่งชายไปได้ ภิกขุทั้งหลายความเกี่ยวข้องย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายความไม่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายหญิงย่อมไม่สนใจในสภาพแห่งหญิง ในภายในกิริยาท่าทางความไว้ตัวความพอใจ เสียงและเครื่องประดับของหญิง เขาไม่ยินดีไม่พอใจในสภาพแห่งหญิงนั้นๆแล้ว ย่อมไม่สนใจถึงสภาพแห่งชายในภายนอกกิริยาท่าทางความไว้ตัวความพอใจ เสียงและเครื่องประดับแห่งชาย เขาไม่ยินดี ไม่พอใจในสภาพแห่งชายนั้นๆแล้ว ย่อมไม่มุ่งหวังการสมาคมกับชาย และสุขโสมนัสที่เกิดเพราะการสมาคมกับชายเป็นเหตุ ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ผู้ไม่พอใจในสภาพแห่งหญิง ก็ถึงความไม่เกี่ยวข้องในชายด้วยอาการอย่างนี้แล หญิงจึงล่วงพ้นสภาพแห่งหญิงไปได้ ภิกขุทั้งหลาย ชายย่อมไม่สนใจในสภาพแห่งชาย ในภายใน กิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจ เสียง และเครื่องประดับของชาย เขาไม่ยินดี ไม่พอใจในสภาพแห่งชายนั้นๆแล้ว ย่อมไม่สนใจถึงสภาพแห่งหญิงในภายนอก กิริยา ท่าทาง ความไว้ตัว ความพอใจ เสียง และเครื่องประดับของหญิง เขาไม่ยินดี ไม่พอใจในสภาพแห่งหญิงนั้นๆแล้ว ย่อมไม่มุ่งหวังการสมาคมกับหญิง และสุขโสมนัสที่เกิดเพราะการสมาคมกับหญิงเป็นเหตุ ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ผู้ไม่พอใจในสภาพแห่งชาย ก็ถึงความไม่เกี่ยวข้องในหญิง ด้วยอาการอย่างนี้แล ชายจึงล่วงพ้นภาวะแห่งชายไปได้ ภิกขุทั้งหลาย ความไม่เกี่ยวข้องย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย นี้แลชื่อว่าธรรมปริยาย อันเป็นทั้งความเกี่ยวข้องและความไม่เกี่ยวข้อง